เดี๋ยวตอนนี้มีเกมมาให้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะอ่ะเรามีของรางวัลมาแจกให้นะคะ
ครับ ครับผม
วันนี้เป็น gift voucher ด้วยนะคะ แจกกันไปแบบรัวๆนะคะ มูลค่าสูงถึง สามหมื่น บาทเลย ง่ายๆ ใครที่บอกว่ามีนะคะเป็นบัตร เครดิตนะคะบัตรพรีเมียมนี่นะคะ ตอนนี้ใครมีเอาออกมาก่อน เอาออกมาก่อนนะคะ ใครมีโมต้องรีบมาหน้าเวทีเลยยกมือก่อนได้เลยนะคะ ปกติแล้วคุณอามีอยู่ใช่ไหมคะ คุณเกรซคะชอบหมายเลขอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับผม หมายเลขเหรอฮะ
อ่าสักหนึ่งหมายเลขสักหนึ่งหมายเลข
เจ็ดครับ
อ่าใครมีบัตรพรีเมียมที่มีหมายเลขเจ็ดเอาขอห้าท่านแรกก่อน บัตรพรีเมียมค่ะ ใครมีหมายเลขเจ็ดอ่า
ขออนุญาตใส่แมสนะครับ
มีไหมคะ มีไหมคะ อ่าเชิญได้เลยค่ะ มาได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ
ใครมีหมายเลขเจ็ดแล้วเงินเยอะและพร้อมที่จะให้เงินผมขึ้นมา
<laughs> ได้เลย ได้เลย มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ อ่า โอเค เชิญได้เลยค่ะ มีอีกไหมคะ ขอห้าท่านแรกที่มี ฮะขอห้าท่านแรกที่มีหมายเลขเจ็ดก่อนต่อแถวได้เลยค่ะ gift voucher มูลค่าสูงถึง สามหมื่น บาทเลย ว้าว นะคะ ยินดีด้วยค่ะ โอ้โห นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ท่านต่อไปท่านต่อไปค่ะ ขอเป็นบัตรพรีเมียม ใครมีบัตรพรีเมียมก่อนนะคะ บัตรพรีเมียมก่อนตอนนี้ ยกมือบอกกับพี่ๆ consult ที่น่ารักได้เลยค่ะ ขอเป็นบัตรใหญ่บัตรพรีเมียมก่อนนะคะ โชว์ได้เลยค่ะ โอเค ค่ะ มูลค่านะคะถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนี่นะคะแจกกันให้แบบรัวๆรัวๆเลย และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่บอกว่าอยู่ในงานอยากจะสมัครคอร์สตอนนี้ ใครสมัครคอร์สมูลค่าเกิน หนึ่งหมื่น บาทสามารถถ่ายภาพได้นะคะในช่วงถ่ายด้วย ท่านต่อไปเรียนเชิญได้เลยค่ะ ใครมีบัตรพรีเมียมค่ะ บัตรทองบัตรพรีเมียมตอนนี้ค่ะ เชิญได้เลยค่ะคุณลูกค้าเชิญได้เลยค่ะ สวัสดีด้วยค่ะอ่าร่วมถ่ายภาพได้เลยนะคะ มา ท่านใดที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะคะ สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมกันได้ ที่บริเวณโซนชั้น จี ด้านนี้นะคะ ภายในงาน Grand Opening กับ Dela Preeti Clinic นะคะ สถาบันความงามที่ตอบโจทย์สำหรับคุณลูกค้าด้วย เชิญได้เลยค่ะ อ่า มานะคะห้าท่านแรกมูลค่า สามหมื่น บาทนะคะ และเดี๋ยวเรายังมี gift voucher ตัวอื่นอีกใช่ไหมคะ แจกให้แบบรัวๆเลย วันนี้คุณลูกค้ามากันแบบว่าเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ มาให้กำลังใจแล้วก็ร่วมมาแสดงความยินดีกับ Dela Preeti Clinic แห่งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยทีเดียวค่ะ สามหมื่น บาทไปแล้ว เดี๋ยวเรายังมีนะคะเป็น gift voucher อีกนะคะมอบให้สำหรับคุณลูกค้าด้วย มา แจกเยอะมากวันนี้ <laughs> นะคะมูลค่าอ่ะเชิญได้เลยค่ะใครมีบัตรเครดิตตอนนี้ขออีกห้ารางวัลขอบัตรใหญ่อีกห้ารางวัลเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะนะคะแจกให้แบบรัวๆเลยอ่ะด้านไหนด้านไหนอ่ะโอเคมาได้เลยค่ะ นะคะ
เชิญครับ
เดี๋ยวคุณลูกค้าเชิญรอหน้าเวทีค่ะมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มา มีอีกไหมคะใครมีบัตรพรีเมียมบัตรทองบัตรเครดิตค่ะโชว์ได้เลยค่ะวันนี้แจกรัวๆเลยนะคะมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีไหมคะ โชว์บัตรเครดิตธนาคารอะไรก็ได้ค่ะใครมีโชว์อย่างเดียวโชว์ปุ๊บมาถ่ายภาพด้านหน้าเลยนี่นะคะ เชิญได้เลยค่ะเชิญได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ โชว์ได้เลยค่ะด้านหน้าเลยค่ะเดินเดินมาได้เลยค่ะขอขอเดินมาด้านหน้าได้เลยนะคะ นี่อ่ะยังยังมีอยู่ยังมีอยู่อ่ะยังมีอยู่ <laughs> อ๋อเปิดกระเป๋าอยู่นะคะจะให้ติ๊บเราหรือเปล่า
ยังมีอยู่ใช่ไหม
เชิญได้เลยค่ะคุณลูกค้าที่น่ารัก
เชิญครับ
เชิญได้เลยค่ะใครมีบัตรเครดิตค่ะตอนนี้ขออนุญาตนับถอยหลังแล้วถ้ามีอยู่จะได้เป็น gift voucher นะคะจะได้เป็น gift voucher ฟรีเลยมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขอความรวดเร็วนิดนึงนะคะเชิญได้เลยค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะคะมาเลยด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ เชิญได้เลยค่ะเชิญได้เลย
เชิญเลยครับ
ค่ะโอ้โห นี่นะคะมีเพียบเลยสวัสดีคุณลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยววางก่อนได้ค่ะเดี๋ยวฟังทีมงานโอเค เชิญได้เลยค่ะ
ถ้าไม่วางต้องดูดให้หมดภายในห้านาที
<laughs> รอกันไปแบบยาวๆนะคะ โอเคยังมีอีกไหมเอ่ยใครเดินช็อปอยู่มีบัตรเครดิตธนาคารอะไรก็ได้เป็นบัตรพรีเมียมบัตรทองค่ะถ้าไม่มีนับถอยหลังนะคะมีไหมคะอ่า มีอีกไหมเอ่ย ห้า โอ้โหวันนี้แจกเยอะมากนะคะมีไหมคะสี่ ใครมีบัตรเครดิตค่ะธนาคารอะไรก็ได้ตอนนี้โชว์แค่หน้าบัตรเครดิตขึ้นมารับรางวัลฟรีเป็น gift voucher ด้วย
ได้ครับ
นะคะมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีอีกไหมคะ มีอีกไหมเอ่ย ยกมือได้เลยนะคะ ยกมือได้เลย สามสองหนึ่งโอเค ถือกระรอบมีไหมคะมีมีรางวัลเหรอ
มีมีมี
ได้เลยค่ะได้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 เลยรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ย
<laughs> รอค่ะเน่
ที่เขาอยากแจกไง
อยากแจกค่ะวันนี้ของรางวัลก็คือขนกันมาแบบเพียบเยอะแยะมากมายเลยนะคะท่านไหนที่บอกว่า
ใช่
อยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมค่ะโชว์บัตรเครดิตในเครือของธนาคารอะไรก็ได้ถ้ามีบัตรเครดิตรีบเลยค่ะหน้าเวทีเลยค่ะ
ที่คลินิกถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ สามารถที่จะไปทำทรีทเมนต์ได้ที่คลินิกนะคะ มูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเลย
ใช่ถ้าเข้าไปใช้ออกมานี่หน้าใสแน่นอนเชื่อผม
ใช่แล้วค่ะนี่นะคะ
จริง
โอเคอ่ะตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะ ใครมาไม่ทันรอบนี้นะคะไม่เป็นไรนะคะ
ๆครับ
แต่ว่าก็ขอแสดงความดีใจกับหลายท่านที่ได้รับรางวัลกันไปทั่วหน้าด้วยและตอนนี้อยากจะพูดคุยนะคะกับคุณเกรทวรินทร์โอ้โห
ใช่ ครับ ครับ
ช่วงนี้ฮอตมากที่จริงฮอตตลอดเวลาแต่ว่าช่วงนี้คือมีข่าวแบบเยอะมาก
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ด้วยความที่เป็นหนุ่มฮอตหนุ่มโสดด้วย
อ๋อครับ
งานเยอะแล้วดูแลตัวเองนะคะได้ดีมากๆ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกถามกันเลยว่า ปกติแล้วเนี่ยดูแลตัวเองยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือว่าผิวหน้า
ครับ
เริ่มจากรูปร่างก่อนคุณเกรซดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ ออกกำลังกายครับออกกำลังกายให้เป็นเหมือนแบบส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันให้ได้
ค่ะ
อยากจะอันนี้ก็อยากจะบอกทุกคนแหละผมว่าส่วนหนึ่งคือเรา ไม่ต้องหักโหมก็ได้ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร
ค่ะ อ่า
เราแค่ทำของเราเรื่อยๆอาจจะไม่ต้องเยอะแต่ทำทุกวัน
ค่ะ นี
อันนี้อันนี้ที่ผมที่ผมทำนะอันนี้เรื่องร่างกายแล้วก็
่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ด้วย
ใช่แต่ว่าแต่ว่าบางมื้อก็ไม่ดี แต่ว่ามันเติมความสุขให้กับชีวิตเราเราก็ก็ควรบ้าง
<laughs> มีบ้าง ค่ะ อ่า ให้มีความ balance กัน
อ่าถูกต้อง
ทานเยอะหน่อยก็ต้องออกกำลังกายปกติออกกำลังกายที่บ้านหรือว่าเข้าฟิตเนสคะ
ใช่ต้องมี balance หน่อย ปกติก็มีทั้งที่บ้านทั้งเข้ายิม
อ่านี่นะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่นี่นะคะกับ Dela Preeti Clinic เขามีโปรแกรมที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายด้วยนะคะชื่อว่านะคะ
ครับ
Frozen Fat นั่นเอง Frozen Fat ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่อาจจะไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย
อ่า
เขาเป็นช่วยในเรื่องของการสลายไขมันด้วยความเย็นใช่ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ผมจำได้อันเนี้ยคราวที่แล้วผมจำได้ว่ามันจะมีแบบเครื่องที่มันสลายตรงนี้
ใช่เป็นช่วยสลายไขมันความเย็นได้แบบดีมากนะคะ
ใช่
ต้นแขนต้นขาหน้าท้อง และต้องบอกว่าใช้เวลาการทำเนี่ยเพียงแค่แป๊บเดียว
ใช่
สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเท่านั้น
อ่า
นี่ ไขมันแบบออกไปเรื่อยๆเลย
ใช่คือจริงๆผมจะพูดอย่างนี้นะว่า
ค่ะ
จริงๆพวกเราทุกคนรู้ไหมว่าพวกเราเนี่ย มีกล้ามเนื้อซิกแพคกันอยู่แล้ว
ค่ะ
จริงๆทุกคนมีกล้ามเนื้อซิกแพคแล้วกล้ามเนื้อหน้าท้องทุกคนมีอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
แต่เพียงแค่ว่ามันอาจจะมีบางอย่างมาปกคลุม
อ่า
ทำให้ไม่เห็น
ค่ะ ใช่
พอเราสลายไขมันตรงหน้าท้องเราออกไปเนี่ย บวกกับการออกกำลังกายไปด้วยเนี่ย ซิกแพคคุณจะค่อยๆเห็นมากขึ้น
นี่
ผู้หญิงที่ชอบมีเป็นร่องสิบเอ็ดใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ใช่
อืมดีครับดี
ใช่นะคะ ใครสนใจวันนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ครับ
นอกจากรูปร่างแล้วคุณเกรซคะ
ครับ
ผิวพรรณใบหน้ายังไงบ้างคะ
อ๋อ
ดูแลไงบ้างเอ่ย
โอ้อันนี้อันนี้ผมดูแลเป็นพิเศษเลยโดยส่วนตัวคือก็ต้องเข้าคลินิก
ค่ะ
ทุกๆเอ่อ ไม่เกินสองอาทิตย์ผมต้องเข้าครั้งหนึ่ง
นี่
ไปเลเซอร์บ้างไปทรีทเมนต์บ้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเรา สีผิวคนเอเชียอย่างเรานะฮะ เวลาออกไปเจอแสงแดดก็จะหมองคล้ำง่าย
นี่
เราก็ต้องดูแลตรงนี้ด้วยต้องบำรุงแล้วที่สำคัญเอ่อผมก็มีเรื่องของการทาครีมอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าสิ่งที่มันเห็นผลได้ชัดคือเวลาเราเข้าคลินิกไปดูแลผิวหน้าด้วยเลเซอร์หรือว่าทำทรีทเมนต์เนี่ย
บำรุงนิดนึง ค่ะ
อันนี้มันเห็นชัดมาก
นี่ นี่นะคะ อย่างที่คุณเกศบอกเลยก็มีตัวทรีทเมนต์ที่จะช่วยได้ แล้ววันนี้นะคะคลินิกของเราก็จะมีตัวทรีทเมนต์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวเมโสไบรท์นะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นบำรุงหน้าใสนะคะ มีเทอร่าวิริฟด้วยเก็บกรอบหน้านะคะ ให้มีความแบบหน้าเรียว
ครับ
นะคะ ชอบมากๆ แล้วก็วันนี้ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
รูปร่างกับหน้าตาให้ความสัมพันธ์กับแบบไหนมากกว่ากันคะ
โอ้สำหรับผมเหรอ คือด้วยความที่ผมเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ค่ะ
เรื่องรูปร่างผมก็เรียกว่า maintain มาเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องผิวหน้าผมจะค่อนข้างใส่ใจเป็นพิเศษนิดนึง
นี่นะคะ
ใช่
ก็ดูแลแบบควบคู่กันไป
ใช่ เพราะว่าบางครั้งเราแบบต้องแต่งหน้าทำงานตลอดมันเลยแบบเหมือนกับมันถูกกระทำตลอดเวลาฮะเราเราต้องบำรุงเขามากขึ้นใช่
ค่ะ นี่ออกงานทุกวันนะคะ
ถูกต้อง ที่สำคัญเลยนะครับ การเข้าคลินิกอันนี้ดีอย่างหนึ่งจริงๆ
ค่ะ
คือพอเราอายุเราเริ่มเยอะขึ้นใช่ไหมฮะนะฮะแฟนคลับทุกคนอาจจะกำลังยิ้มอยู่ในใจ
ค่ะ
เวลามันมีแบบมีเหนียงอะไรเงี้ย
อ่ามีเหนียงบ้าง
ผมจะบอกให้นะ
ค่ะ
เหนียงเนี่ยออกกำลังกายอ่ะไม่หายนะครับ อันนี้ผมพูดจริง
อืม
คืออันนี้ผมเคยเจอกับตัวเอง คือเรารู้สึกว่าเราออกกำลังกายรู้สึกว่าเราแบบผอมลงแล้วหน้าเราเล็กลงแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีบางส่วนที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมตรงนี้ไม่หาย อันนี้คลินิกช่วยได้เลย
ค่ะ
คางผมแบบฟึบเข้าไปเลย อ่า อันนี้เรื่องจริง
ดี
อันนี้ต้องต้องลองต้องลอง
ดีมากแล้วก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากจะเข้าคลินิก
ครับ
อยากจะให้คุณเกศแนะนำหน่อยว่ามีหลักเกณฑ์อะไรบ้างในการเลือกเข้าคลินิกค่ะ
ก็ที่สำคัญเลยคือผมว่าต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและให้คำปรึกษา แล้วก็เครื่องมือที่ทันสมัย
ค่ะ
และที่สำคัญต้องสะอาด แล้วก็ที่ดีที่สุดคือราคาต้องจับต้องได้ผมว่าอันนี้ดีมาก
นี่นะคะ และเชื่อว่าที่นี่เนี่ยตอบโจทย์ได้ดีมากๆสำหรับ Dela Preeti Clinic เพราะว่าเขามีนวัตกรรมที่มากมายหลากหลายนะคะ
ใช่
มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณใช้บริการ
ครับ
เน้นในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ราคาเนี่ยคุ้มมากเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ
คุ้มมากจริงๆนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วผู้หญิงเนี่ยเชื่อว่าเข้าคลินิกกันบ่อยแล้วแหละนะคะ
อ่า ครับ
คุณผู้ชายบ้าง บางคนแบบว่าเขินอายค่ะคุณเกศค่ะ
ครับผม อ่า
มีเทคนิคไหมคะยังไงเอ่ยไม่ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอยากจะให้เชิญชวนนิดนึงค่ะ
คือผมว่าต้องลองสักครั้ง
อืม
ถ้าได้ได้ครั้งแรกผมว่าน่าจะน่าจะชื่นชอบ
ชินชินขึ้นนะชื่นชอบ
ใช่คือ คือผมว่ายุคสมัยนี้นะครับ ผู้ชายต้องดูแลตัวเองนะ แล้วก็นอกจากคุณจะออกกำลังกายดูแลรูปร่างแล้วผมว่าเรื่องผิวหน้าเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดว่าผู้ชายแถวๆนี้ใครที่กำลังฟังผมอยู่แล้วแบบกำลังเขินอายในการเข้าคลินิก ผมว่า ลองดูครับ
ใช
เพราะพว่กเราเขินอายกันมานานแล้ว
ค่ะ
ลองดูสักครั้งหนึ่งผมว่าจะติดใจแล้วคุณจะหล่อ
ใช่ จริงนะคะจะหล่อแบบนี้เลยนะคะที่สำคัญคือต้องบอกว่าอย่างที่คุณเกรทบอกคือครั้งแรกเนี่ยคุณอาจจะชอบเลย
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าใครก็อยากจะมีตัวเองเนี่ยให้ดูดีขึ้นให้ดูเด็กดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการที่คลินิกได้แล้วก็วันนี้ค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องครับ
Dela Preeti Clinic ก็เป็นงาน Grand Opening จากที่นี่เลยกับเดอะมอลล์ท่าพระอยากจะให้คุณเกรทค่ะได้อวยพรคลินิกนิดนึงค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับก็จริงๆผมก็ได้มาร่วมงานกับที่นี่สองครั้งแล้วครั้งนี้ครั้งที่สองก็ผมเห็นทุกๆครั้งที่มาก็จะเห็นแบบคนเยอะทุกครั้งเลย
ใช
อัน่นี้ขอบคุณทั้งแฟนคลับแล้วก็
ค่ะ
นี่นะฮะลูกค้าของเรา
น่ารักมากค่ะ
นะครับก็ขอให้แบบเปิดสาขาไปเรื่อยขอให้คนเยอะเรื่อยๆนะครับถ้ามีโอกาสขอมาร่วมงานอีกครับ
อืม ค่ะ นี่สุดยอดมากสุดท้ายนี้ค่ะฝากผลงานนิดนึงค่ะมีผลงานอะไรบ้างคะช่วงนี้
ครับ ตอนนี้ก็ ถ้าเกิดใครเปิดหน้าจอช่องสามก็จะเจอละครผมทั้งตลอดทั้งเจ็ดวัน
ค่ะ โอ้โหจริงๆมีตั้งแต่ละครปัจจุบันแล้วก็มารีรันใหม่ด้วย
ถูกต้องครับผมก็เขินๆเหมือนกันเวลาดูละครดูละครรีรันของตัวเองเมื่อประมาณแบบสี่ห้าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมเรื่องอะไรนะเอ่อ
อะไรนะคะ
อะไรนะใต้เงาจันทร์ ใต้เงาจันทร์วันเสาร์อาทิตย์ช่วงสายๆใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
เอ่อจันทร์ถึงศุกร์ก็มีขอวานให้หนูเป็นสายลับก็ประมาณช่วงเย็นๆนะครับแล้วก็ที่
นี่ ค่ะ
on air อยู่ตอนนี้เป็นสภาพปัจจุบันที่สุดเลยเรียกว่าสภาพปัจจุบัน
ค่ะ
ก็คือ
อันล่าสุดเลย
ใช่ปมเสน่หาครับก็ on air ทุกวันพุธพฤหัสทางช่องสามสองทุ่มครึ่งครับ
ค่ะ นี่ดุเดือดมากนะคะ
ครับ ดูเดือดมากครับ
ผู้จัดคุณเมย์ก็ทุ่มเทมาก
โอ้พี่เมย์ทุ่มเทมากครับ
ค่ะแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนนะคะก็ฝากติดตามผลงานของคุณเกรทวรินทร์ด้วยขอเสียงปรบมือกับคุณเกรทหน่อยค่ะ
ใช่ ขอบคุณครับ
และณโอกาสนี้นะคะตัวแทนทีมผู้บริหารของเรานะคะก็จะมามอบนะคะเป็นช่อดอกไม้นะคะให้สำหรับนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะณโอกาสนี้ค่ะแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งท่านค่ะนั่นก็คือคุณแพมมี่นะคะ Welcome to Mister Pammy ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เชิญได้เลยนะคะ ได้มอบช่อดอกไม้นะคะให้กับคุณเกรทด้วยนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะท่านไหนที่บอกว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงนะคะวันนี้ จันทร์ถึงอาทิตย์คือรัวๆเลยผลงานของคุณเกรทคุณสามารถเปิดช่องสามดูได้เจอทุกวันแน่นอนนะคะฮอตมากจริงๆแล้วสักครู่นี้ก็ร้องเพลงนะคะได้แบบไพเราะมากเดี๋ยวอีกหนึ่งช็อตเนาะมาขอเป็นเอาดอกไม้ออกนิดนึงจะได้เห็นอ่านะคะเป็นคุณโอนะคะแล้วก็คุณแพมมี่นะคะขออีกหนึ่งช็อตในการถ่ายภาพโอเค นะคะ ร่วมสนุกกิจกรรมกันนะคะ แล้วก็วันนี้สำหรับท่านใดที่บอกยังอยู่ภายในงานของเรานะคะกับ Dela Preeti Clinic ค่ะ เขามีโปรแกรมที่มากมายหลากหลายด้วยนะคะขาดไม่ได้เลยกับบุคคลที่สำคัญค่ะ นั่นคือทีมงานของผู้บริหาร Management Manager ทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการวางโปรแกรมนะคะพี่ consult ที่มากประสบการณ์ด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสามท่านนะคะที่บริเวณนะคะ backdrop นะคะด้านข้างด้วยขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ จะได้ร่วมถ่ายภาพนะคะบริเวณด้านล่างนี่ นะคะโอ้ถ้าอยากจะสมัครนะคะเป็นโปรแกรมสุดพิเศษนี่นะคะ สามารถมาสมัครกันได้วันนี้โปรโมชั่นแบบคุ้มมาก ถูกเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ คุณจ่ายเนี่ยในราคาไม่ถึงหลักพัน ไม่ถึงหลักพันนะคะมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับเลเซอร์นะคะกำจัดขนรักแร้คุ้มมากนะคะ แล้วก็มีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยอันนี้น้องค่ะชอบมากแล้วก็ทำให้ผิวคุณเนี่ยดูเรียบเนียนนะคะได้มากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคณโอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะทีมนะคะของ Management Manager ทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ภายในงานของเรานะคะ ขอเรียนเชิญที่ผู้บริหารทุกท่านเลยค่ะ ร่วมถ่ายภาพได้เลยนะคะ ความสำเร็จของเราในวันนี้ ขอเชิญที่ผู้บริหารร่วมถ่ายภาพได้เลยค่ะ เชิญได้เลยนะคะ มา อ๋อ เชิญได้เลยค่ะ นี่นะคะมีเชิญได้เลยค่ะ ว้าว ทีมผู้บริหารของเราก็หุ่นดีกันไปแบบทั่วหน้า ใครอยากจะมีผิวหน้า รูปร่างนะคะ ที่กระชับสัดส่วนแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะเรียนเชิญคุณโอด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะท่านขาโอเค ร่วมถ่ายภาพกับเรานะคะ เชิญได้เลยนะคะกับ Dela Preeti Clinic แห่งนี้ สถาบันความงามที่ดีที่สุดที่ตอบโจทย์ทุกความสวยความหล่อกันทั่วหน้าค่ะ ให้คุณได้ดูแลคุณนะคะ ตั้งแต่ หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะคะ สวยหล่อกันไปแบบทั่วหน้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้เรามีคุณลูกค้ามากมายหลายท่านค่ะ ที่จะมาร่วมถ่ายภาพนะคะ กับคุณเกรทวรินทร์ด้วย มีคุณลูกค้า วี ไอ พี ค่ะนะคะท่านไหนที่ สมัครคอร์สกับเราไปแล้วนะคะสวยหล่อ <laughs> ชอบมากบางท่านก็มาเดินงานวันนี้แล้วก็สมัครวันนี้เลยนะคะ ท่านแรกค่ะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ คุณกบนะคะ คุณมันธนาโพไพโรจน์ค่ะ เชิญได้เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอได้เลยนะคะ รอได้เลย ต้องบอกว่า จะประสบนะคะในวันนี้นี่น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ วันนี้คุณลูกค้าโหสมัครคอร์สเยอะมากนะคะ สมัครคอร์สมูลค่าเกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการถ่ายภาพด้วย น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ เชิญได้เลยนะคะคุณพจน์ขา สุดยอดมากกับ Dela Preeti Clinic ค่ะ เป็นงาน Grand Opening นะคะจัดขึ้นที่ The Mall ท่าพระแห่งนี้เอาใจคุณลูกค้าที่น่ารักค่ะนะคะที่มาใช้บริการกันได้นะคะชาวท่าพระนะคะที่อยู่ใกล้ๆในโซนนี้ไม่ต้องไปที่ไหนไกลค่ะ
อ่ะพี่เสื้อดำยกมือครับต้องงานนะ mini heart หน่อยทุกคน เฮ้ยกล้องขอกล้องพี่หน่อยขอกล้องพี่หน่อย พอแล้วนะพอแล้วนะ โอเคครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะ เดินทาง กลับเพชรบูรณ์จะไป อยู่วัดสามสี่วัน เดี๋ยวจะกลับไป ไป ก็ไปอยู่ประมาณ จันทร์อังคารพุธแล้วก็เดี๋ยวพฤหัสเจอกัน ฝากตัวละคร เจอกันในโลกโซเชียล เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านแล้ววันเดี๋ยวรอบหน้าค่อยถ่ายรูปเดี่ยวกัน ขอบคุณทุกคนขอบคุณ บ๊ายบายนะบ๊ายบาย ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย เดินเดินเดินไปค่ะ
บ๊ายบายเจอกัน เดี๋ยวเอาบุญมาฝาก นะครับเด็กๆ